ยายจะถ่ายวิดีโอมันเดินคลานเนาะ
ถ้าอยู่กับมันมันจะหดตัว
เราไม่หดนะมันทำตาโตนะเมื่อกี้ มันก็ทำตาโตขึ้นมาแล้วนั่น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 ตาเขาโผล่ขึ้นมาแล้ว
ไม่เห็นเหรอ มันจับได้นะ
จ้าอย่าไฟอย่าไปจับเขา
มันจับได้จริง
อย่าฟ้า
ๆมันฆ่าได้ด้วย <laughs> มันต้มยำก็อร่อย
อย่า ใครจะทำ
ทอดเอาทอด
<laughs> น้องทำตาโตที่ลูกทำตาโตที่คะ
ทำตาโตสิ
เฮ้ย
ฟ้าอย่าไปแกล้งเขา
<laughs> มันทำน้องเบาๆ ทำตาโตโต
เดี๋ยวน้องโข
<laughs>
โอ้ยนี่เขาได้แล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นผีเสื้อพันธุ์อะไรเนี่ย ผีเสื้อพันธุ์
พันผีเสื้อ
หน้าคล้ายๆเอสีคล้ายๆแกงคั่วเนาะ
ไม่
<laughs>
เขาจะเป็นผีเสื้อพันธุ์อะไรโอ้ยตาโตมาก
น้องแกงคั่ว
จะใส่เอาใส่น้องเลยนี่
น้องใส่หมวกดีกว่า
เออเอาใส่เอาใส่ เออน่า
<laughs> ไอ้จ๋าน้องใส่หมวกอยู่
น่ารักใส่ชุดใส่ชุดไอ้ฟ้าใส่ชุดดิ
น้องทำตาเหลือบขึ้นมาแล้ว
พอแล้ว
เอาเลยไม่เป็นหัวกูวะ
ใส่ชุดใส่ชุด
มีพอแล้วน้องหนักตัวน้องก็แบะลงไป
ใส่ชุดไม่อยากให้น้องใส่ชุด
ใส่ชุดอะไรอีกอะ
<laughs> มีน้องดูน้องเหลือบดิ
แต่งดูตาเขาเด็ดดิ
เดี๋ยวมันตด
น้ำเพชรเอากล้องมาถ่ายทำ TikTok ซิ ฟ้าอย่าไปแกล้งน้อง
ใส่ดี
อ๋อน้องใส่หมวกสวยนะเนี่ย
จ๋าไม่ตั้งกล้องแนวนอนล่ะ
แกล้งแน่นอนยังไงอะ
กล้องไหน
ไว้ระวังยายวิดีโออยู่
มันน่าจะด่าอยู่ในใจแล้วนะ
เมื่อตาสวยเนาะตาสวยมากเลยอะ
อืม
ๆ
ตาโตโต
แควกเอาไปต้ม
เฮ้ยดูตาเขาสิตาสวยมากเลยอะ
น้องน่าจะบอกว่า ทำอะไรอะฉัน
น้องคลานนี่ยายจะให้น้องคลานแป๊บนึง
<laughs> กินหญ้าไหม สายพันธุ์นี้สามารถต้มยำได้
น้อง
สายพันธุ์อะไรนะ
สายพันธุ์ต้มยำ
ด็อกไวลี่
สายพันธุ์ต้มยำ
น้องสังขยาไง เอ
เออ
อ
โอ้ตัวใหญ่มากขอบอกตัวใหญ่
สายพันธุ์ต้มยำ
ไม่ใหญ่หรอกกล้องมันใกล้
มาก <laughs> ตัวใหญ่มากค่ะดูดิดูดิดูดิ
อันนี้ไม่ใช่หัวน้องนะคะเป็นหมวก
ดูป้องดิดูป้องดิโอ้
น้องขี้อ่ะ
ขี้ด้วยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เช็ดก้นน้องหน่อย
ฟ้าอย่าแกล้งเขา
<laughs> อุ้ยน้องกระ
อ้าว
เขาเดินนะเขาเดินนะ
ดึบแล้ว อุ้ยน้องเอาหมวกใส่ก่อนลูกอุ้ยตาน้อง
โอ้เขาเดินนะตาโตมาก
ตาใหญ่มาก
อุ้ย
ว้าว
กลับมาใส่หมวกก่อน
อุ้ยเดินนะเดินนะเดินนะ
อุ้ยทำไมมันมีหยองหยองออกมาข้างนอกอุ้ยดูดู
โอ้
เหมือนช้างเลย
ว้าว
มันไม่ใช่ตาหรือเปล่า
ฟ้า
เอาน้ำเพชรเอาน้ำเพชร
ตาไปไหน
ระวังลงหญ้าระวังลงหญ้า
น้องอยู่นี่
ใหญ่มาก น้องขี้อ่ะ น้องขี้รั่ว
อย่าทำใจสักนิดนึง
ทำอะไรฉันเนี่ย
วันนี้ใหญ่มากเลย
อืม
เหมือนแบบรู้นะ
อืม
ไม่ถ่ายก็ไม่เดิน จางไงใบไม้ดิ
จะสีขาว
ฮู้ไม่
อุ๊บ
หันมามองแล้วนั่น
น้องเป็นอะไร อื
โอ
ม้ เฮ้ยนอนแอคท่าด้วย
ฮัลโหลนอน action ด้วย ว้าว
น่ารัก
ว้าว
หันมามองว่าเมื่อกี้มันไม่พลิก
มองหน้าเลยดูฟันก็ดิ
ไหนไม่ฟันอะ
ว้าว โอ
น้องน่าจะโกรธพวก้เราแล้วว่าทำไมเรา
<laughs> ปล่อยให้น้องพลิกอะ
ปล่อยให้น้อง